ฟ้าทุกคนต่อยรถล้ม เจ็บหนักเลยสุดนี้ บ่เคยเป็นอันนี้จักเทื่อ ทุกคนตอนนี้ตัวก็คือได้ยู่ โดยที่ว่า เจ็บขาพร้อม เพราะว่ารถรู้สึกว่ามันบ่ไหวละ คันตัวขี่เข้าไปอีกหน่อยนึงรู้สึกว่ามันสิ มันสิหักแล้วเนาะดิ้วมันสิหักแล้วเหลือดิ้วประมาณ ห้าหกดิ้ว คันตัวบ่ยู่สบายดีสบายดีท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะมื้อนี้โตยกาสิเดินทางกลับไปเวียงแล้วเด้อทุกคนเด้อมานอนอยู่บ้านในคำสี่กะสองคืนเนาะมากับบ้านในคำสี่บ้านพินนี่
สบายดีพี่น้องเนาะทักทายสบายดี เอฟ ซี โต่ยโย่ยพี่น้องสุขุสุขคนเด้อ สิกลับแล้วมื้อนี้พี่น้อง
สิกลับแล้วนอนอยู่นี่สองคืน
มาอยู่นี่ สองคืนเนาะ
แมนเพราะว่าเพราะว่าคืนแรกกลับมากับค่ำละก็ซ้ำว่าอยู่ประมาณมื้อหนึง
คืนแรก
สองมื้อแล้วก็แล้วเนาะ
สองคืน
สามมื้อสองคืนก็ <laughs> กลับมาอยู่นี่ก็ได้พักผ่อนแบบเต็มที่ขนาดแบบว่าเฮาเมื่อยบ่ได้นอนสวยจักเทื่อนะมื้อนั้นแบบ นอนสวยแบบ
วานนี้เนาะ
จัดหนักนี่ขนาดเพราะว่า <coughs> ฮอดสิบเอ็ดโมงสิบสองโมงพุ่นบ่บ่ได้นอนสวยแบบนี้ดนละ ตื่นมาแป๊บนึงแล้วก็นอนต่อนะ
พักผ่อนเต็มที่เพราะว่าใช้แรงงานหลายใช้พลังงานแรงงานตัวเองหลายนะ
แม่น แม่นปกติก็ คือว่าแหละคันว่าได้เดินทางแล้วก็เดินทางไปเรื่อยๆบ่ได้นอนเมื่อยส่ำใดก็ บางทีก็แวะอยู่เนาะแวะนอนตามทางก็ได้ประมาณสิบสองนาทีแล้วก็เดินทางต่ออย่างประมาณนี้ป้าถูกบางทีก็หลับก็จนเพลินก็ไอ้คำสี
นอนตามทางนะ
ค่อยจะ ค่อยตั้งเวลาไว้เลยแต่ละเทื่อค่อยนอนแล้วค่อยตั้งเอาโมงปลุกตั้งไว้ ฮอดโมงประมาณ
ระวังแน่นอนตามทางยังเขาปุ่นเขาอันนั้นเลย
ไป แม่นแต่ค่อยก็นอนแบบใกล้ๆหมู่บ้านแล้วก็หันเอาก็มันเมื่อยน่ะแบบว่าเราขี่รถไปแล้วมันเป็นซิว ตามันสิมึนบ่ขึ้น
โอ้แนวมันแหละเมื่อยแน่
<laughs> แบบว่าทาง
ยังแน่นะ
ทางทางใต้นี่นะมัน คันสิว่ามันสบายเกินก็สบายคือกันมันซื่อทักเลยซื่อจัดเลย
ทางมันซื่อแบบว่าเป็นทางเส้นเดียวพี่น้องอยู่ประเทศลาวเนาะไปมาก็มันบ่ลงนะ
อย่าว่าประเทศลาวทางใต้
ทางใต้นั่นแหละทางเหนือนี่บ่เคยไป
ทางเหนือนี่ ทางเหนือนี่เฮ้ย ในคำสีมันคนละเรื่องเลยเด้ฟ้ากับดินเลยเด้ ขึ้นขึ้นภูลงภูขึ้นภูลงภู
บ่เคยไปเทื่อทางนะ
ไปเดี๋ยวสิพาไปจัดทางเหนือ
เออมีโอกาสก็แม่เฮ้ย
คันว่าแต่อันน่ะ แต่เวียงแต่เวียงไปหากะไปหาวังเวียงหากาสีนี่ธรรมดา หลังจากกาสีไปนี่เริ่มละเริ่มหนักละ แต่กี้นี่ข่อยเป็นคนบ่เมารถคันว่าเป็นทางทางที่ว่าไชยบุรีหาหงสาเท่าใดข่อยสิเมารถตลอด ทางมันน้อยแล้วก็แคบเดี๋ยวนี้บ่เมาแล้วจังไดก็บ่เมาเดี๋ยวนี้ แต่กี้นี่คันสิ
ทางทางนั้นคือสิไต่ชันภูไปเลยเนาะ
แม่นแม่นแม่นแบบว่าคันที่ว่ามันเป็นภูน่ะเป็นภูเขาเฮ็ดเขาเจ้าเฮ็ดซื่อขึ้นทักเลยมันก็สั่นโพดเขาเจ้าต้องเฮ็ดอ้อมภูอ้อมภูอ้อมภูอ้อมไปตามห้องภูแหละเนาะเส้นทางเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวมีโอกาสไป ทาง ทางเจ้าพุ่นแหละพาเลาะได้เด้อบ่รู้จักทางแต่นะ
จัดไปละบ่จัดไปจัดไป
บ่เคยไปเทื่อนาพี่น้องทางภาคเหนือนะฮอดสูงสุดก็ฮอดแต่นี่อาณาทางแบ่งลักซาวไปบ้านลุง
โบ เจ้าบ่ฮู้ว่าเดี๋ยวนี้ตัวโยยสิบหกแข่งนะ
เจะอยู่สิบแขวงนี่นะอีกสองแขวงเด้อไปให้มันสุดได้
อีกสองแข่งก็เป็นสิบแปดละยังเหลือยังเหลืออีกสองแข่งเดี๋ยวก็สิเป็นตัวโยยทั่วประเทศลาวแล้วเนาะสิบตัวโยยสิบแปดแข่งละ
ไปก็ไปแล้วนะพวกยังมีเหือมีแหงนี่นะ
เจ้าก็มีอยู่นะ
ข่อยมันมีอยู่แต่มัน บ่อำนวยหลายอย่างสัมภาระบ่อำนวยปานใด
เป็นนะสัมภาระบ่อำนวยอีก
มัน
อ่ะ เดี๋ยวสิเดินทางไปแล้วเด้อบัดนี้เด้อ ขอบใจคำสีมาให้นอนนำตลอดเนาะ
โอเคสบายบ่มีปัญหาดอกคันมามื้อหน้ามื้อไหนก็มาแวะคือเก่านี่แหละ
กินข้าวน้ำอีก เดี๋ยว ไปมื้อหน้ามื้อไหนก็สิมานอนอีกคือเก่า
มาแล้วนะบ่ยากดอก
เซฟงบเซฟงบค่าเดินทางนี่แหละเป็นการประหยัดงบอย่างที่ดี
เสาร์วันพักนอนมันก็เสียค่าเสาร์วันพักใช้
แมนแมน
เอาเงินเสาร์วันพักนั่น แหละใส่น้ำมันรถน้ำมันรางซื้อ
แมน
น้ำมันน้ำเมา
น้ำมึนน้ำเมาอะคันเอาเงินค่าน้ำมึนน้ำเมาไปซื้อรถจักรได้แต่ดนแล้วเลย
อืมเดี๋ยวแต่โดนเลยนะ วัยรุ่น วัยรุ่นเกิน วัยรุ่นจนถูกเอง
อ้าววันนี้ที่ออกเดินทางไปแล้วเนาะตากหมวกกันน็อกไว้แดดทุกคนเพราะว่ามันเหม็นเน่าแฮง มันน่ะนะ เขาใส่แบบ ตากฝนตลอดฮะนะแล้วก็รู้สึกว่ามัน
เหม็นบ่
เหม็นเน่า แต่ก็ธรรมดาดอกคนเดินทางมันกับหมวกมันก็ต้องเหม็นๆนิดนึง ไอ้คำสีเงาแล้วบัดนี้ถ้าพาสปอร์ตกันมา
บ่บ่บ่
มื้อใดได้
โอ้เป็นเดือนพู้น
แม่นเหรอ
ให้บ่ยากดอกเฮ็ดนำหมู่ตัวเองเด้คันได้ก็ขึ้นมาเอาหรือว่าคันบ่ได้ขึ้นมาก็ให้มันฝากลงไปให้
อ๋อ เออน่าจะให้ฝากไปให้ดีทางเลือกที่ดีที่สุด
บ่แล้วบางเทื่อยันขึ้นมาบ้านเด้ก็เที่ยวไปเที่ยวมาตลอดเพราะว่า บ่ยากนะว่าง่ายซะ
บ่ยากเนาะ
เสี่ยวตัวเองเอ้มันเอาไว้ให้
โอเค ไปแล้วเจอกันใหม่
มา เจอกันใหม่เดินทางปลอดภัยค่อยไปค่อยมา
โอเคขอบใจเจ้าก็คือกันเดี๋ยวเจ้าก็สิไปปักเซแล้วดิ
โอเค วันที่สี่เออที่สี่ปืนมือนี่แหละ
ไปเฮาก็ได้เดินทางยาววันนี้นะยังเหลืออีกแต่นี่ไปหา
ออกไป
นครหลวงก็ยังเหลืออีกหกร้อยกว่ากิโลแม่นบ่
หกร้อยกว่าไปเลยเนาะ
อื้อหือโอ้ยอยากฮอดแล้วเฮ็ดจังได๋วะ อ่ะบ่เป็นหยังเฮามีเสี่ยวส้มเฮากะขี่ส้มโอ้
ไปไปโอเค
เจ็บเด้
รถจักรคันเดียวเที่ยวทั่วประเทศพี่น้องยอมรับตัวโยยแห้งเลยแท็กซี่เลยนะ
ยกนิ้วให้เลยแม่นบ่
ตรงนี้ไว้เลย
นิ้วกลาง
ชักจักมันก็บ่ได้น้องเนาะ
ฮะ
ขี่ไปตลอดกับจักก็บ่ได้น้องจากรถกัน
แม่นเพราะว่าข้อยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตลอดเด้
ต้องดูแลรักษามันให้ดีนะ
รักษารถดีๆ
นิ่มตลอดเสียงจากรถพี่น้องแท็กซี่รถ
รถก็คือหัวใจของนักเดินทาง <laughs> ไปก่อนนะครับซีแล้วเจอกันไหม
โอเคโอเคโอเคเจอกัน
ไปเลยแล้วได้ป่ะนี่
โอเคโอเค
<laughs> เดี๋ยวคัดหนังเอิกไปก่อนเนาะ โอเควันนี้เฮาซีได้เดินทางไปต่อแล้วเด้อทุกคนเด้อ ไปนี่แล้วเลี้ยวขวาออกวัด โอเค แล้วเจอกัน สิแหละทุกคนหามิตรภาพไว้นำทางนะกะที่จริงเราบ่ได้ฮู้จักไอ้คำศรีมาก่อนเนาะกะมาฮู้จักเพิ่นไว้อยู่ที่ก็ดีไปแนวนึงเนาะ คือตัวเว้าแหละการเดินทางเนาะมิตรภาพหาเอาอยู่ทางหน้า อยู่ทางหน้ามีมิตรภาพไปเฮาได้เสมอ คนลาวบ่แรงน้ำใจ ไปใส่มาใส่กระทักกันเอิ้นกันกินข้าวเนาะ บ่ฮู้จักกันก็เอิ้นกันกินข้าว แต่ว่าตัวต้องได้ขี่รถระมัดระวังหน่อยนึงสุดนี้เพราะว่า แล็ก โตข้างหลังเนี่ยมันบ่ดีแล้วเนาะเดี๋ยวไป หนองคายอาจจะได้ซื้อใหม่เนาะ ราคากับประมาณห้าร้อยหกร้อยบาทนี่แหละ บ่ถูกบ่แพงเนาะพอดีพอดีพองาม อืมหนทางก็ได้ ถ้าดองตกไรคำสีนะ มามือแรกแห้งหายเนาะ ทุกคนเอ้ยที่มามาถึงทางละทางเป็นทางใหญ่เนาะ เขาขี่รถเข้ามาเบิ่งในเมืองมาเบิ่งแมปคืน มาที่ทางทุกคนเลย อันนี้ก็แม่นทางอยู่แต่ว่าทางเก่าที่ว่าเรามาสุดก่อนนี่แต่ว่ามัน บ่แม่นทางที่ว่าอยากไปเดี๋ยวนี้ที่ออกไปทางเลขสิบสามเหนือสิบสามใต้ ไกลเข้ามาในเมืองตะวันเศร้าสามกิโล ขี่มาแท้ขี่มาว่าเฮ้ยหมื่นเด้ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ในเมือง ฟากนั่นผมมีป้ายบอกฟากนี้ไปเห็นบ่ เลี้ยวซ้ายไปเวียงจันทน์เลี้ยวขวาไปจำปาสักเนาะทางนั้นมันบ่มีป้ายทุกคนเอ้ยตัวเลยแบบว่ามั่นใจมันหน้ามันโหนกขนาดแบบว่ามาถึงทางแล้วนะ <laughs> ไกลไปตั้งว่า ซ้ำมาไปกลับนี่ก็เสียเวลาตั้งว่าห้าสิบกิโลทุกคนเกือบห้าสิบกิโลเนาะสี่สิบหกโล แต่บอลที่ตัวมามาหาบอลที่ว่าจุดแยกนี่นะ เสียดายเวลาละล่าเสียดายน้ำมันบ่ เต็มทาง น้ำมันเต็มทางพร้อมลุยวันนี้นะ มาถึงทางร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ววันนี้ เอาคาดบอลเดียวบ่ได้เบิ่งแผนที่ตั้งแต่แรกเนาะทุกคน หวังน้ำแต่ป้ายว่าซั่นป้ายกับบ่เห็นจักเทื่อ <laughs> กับบ่เป็นอย่างนั้นทุกคนเป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นบทเรียนเพราะว่าการไปซื่อเนาะปกติเราสิบ่ได้ผ่านสะหวันนะเขตเนาะคันว่าไปทางนี้ ไปไปทางนี้ก็คือออกเซโนแล้วก็ไปทางภาคใต้เลยแต่ว่าคันคันว่าสิไปสะหวันนะเขตก็คือต้องเลี้ยวขวาเข้าไปเนาะ ตอนนี้ฮอดท่าแขกเลยทุกคนตัวเมื่อยก็เลยแบบว่า มานั่งพักหน่อยนึงแล้วก็ อาศัยพักรถนำเลยเดี๋ยวสิไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็เนาะแล้วจึงสิเดินทางไปต่อเพราะว่า มันใกล้สิฮอดกำหนดเปลี่ยนน้ำมันแล้วเนาะใกล้แต่ว่าบ่ทันฮอดกำหนดเทื่อเด้อทุกคนสิเปลี่ยนก่อนกำหนด <laughs> ก็ฮอดก็ตั้งใจว่ามาฮอดท่าแขกแล้วก็สิเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลยหั้นน่ะ เนาะตอนนี้ตัวอยู่ที่ปั๊มน้ำมันปตทเนาะทุกคน ก็คิดว่าน่าจะบ่ดังโดนดอกนั่งแป๊บนึงเดี๋ยวก็สิไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลยแล้วก็ สิเดินทางต่อไป ปากซันเนาะไปฮอดปากซันแล้วก็สิพักรถประมาณจัก ชั่วโมงหนึ่งก็สิเดินทางไปต่อคิดว่าเด้คันว่าบ่คันว่าบ่บางทีก็อาจจะได้พักอยู่ที่ปากซันเนาะมื้อนี้ก็ลองท่าเบิ่งตัวจริงเนาะ <sighs> มาเที่ยวใต้โดนเติบแล้วก็รู้สึกว่า คักเด้ทุกคนมัน ได้มิตรภาพหลายอย่างเนาะได้มิตรภาพหลายคนเลยได้รู้จักยูทูบเบอร์หลายคนเลย ไปไสก็รู้จักเนาะไปเหนือก็รู้จักไปใต้ก็รู้จักไปภาคกลางก็รู้จัก <laughs> โตยเป็นคนทุกที่ทุกคน คือว่าแหละเนาะเป็นคนที่ว่า คันสิว่าก็โตยก็เป็นคนที่ว่าเข้าคนง่ายเนาะเข้าคนง่ายไปไสก็รู้จักไปหมดเนาะ มิตรภาพหาเอาต่อหน้า บ่มีหยังยากเนาะทุกคน เอ้ยบรรยากาศแต่นอนกันอะเดี๋ยวสินอนพักหน่อยหนึ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวจึงสิไปต่อดีกว่าเอาเลยอันนี้มันเกาะ เดี๋ยวตัวขอเวลาพักผ่อนนิดนึงก่อนเนาะอ้า อืม ตอนนี้เรามาฮอดของเขตตัวเมืองแล้วเนาะอันนี้ก็คือไฟแดงซึ่งไปซื้อก็เป็นทางที่ว่าเป้าหมายของเราก็สิไปก็คือบริคำไซนั่นเองแต่คันมาเราเลี้ยวซ้ายปุ๊บก็สิเข้าไปในตัวเมืองพุ่นแหละทุกคนแต่ว่าไปทางขวานี่เราก็บ่ฮู้กันว่าไปทางใด <laughs> เนาะอ้าวบ่ได้ฮู้เลยว่าไฟแดงตอนไหนอยู่นี่ไปเลยซะนี่เนาะตอนนี้มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอยู่ไอ้เพิ่นว่าแห้งเลยไอ้เพิ่นว่าบ่เหลือเลย <laughs> เพราะว่าเราขี่รถไกลน้ำมันเครื่องเหลือส่ำนี้เปลี่ยนเท่าใดก็แห้งตลอดข่อยเปลี่ยนนะเพราะว่าข่อยเดินทางไกลของต้องมีอันนี้ต้องได้เปลี่ยนประจำอันนี้ก็เป็นซุ้มเครื่องต้อนของฝากคือกันเนาะไปใส่มาไฟก็ต้องซื้ออันนี้แหละทุกคนไปฝากกันที่ที่ฟังนี่เนาะหลายทุกคนเลยขอบใจหลายแนวกินแนวอยู่เนาะไปทุกคนบัดนี้พร้อมละเดินทางต่อไปน้ำมันลงไปเติมหนึ่งมุ่งหน้าต่อไปเป้าหมายเขาอยู่อีกบ่ไกลน่าจะมื้ออื่นมื้อแหละฮอดเบิ่งทรงนี่ <laughs> คันว่าขี่รถไปเรื่อยๆก็น่าจะประมาณเจ็ดโมงแปดโมงก็น่าจะฮอดเฮือนแล้วเนาะช่วงแรงๆพู้นแหละคันขี่ไปเรื่อยๆเด้คันขี่ไปบ่หยุดตอนนี้เรากำลังที่มุ่งหน้าไปสู่ที่บริคำไซเนาะทุกคนเนาะสิไปเอาเครื่องย้อนก่อนเพราะว่าโดยลืมเครื่องอาบน้ำลืมส่งลืมเสื้ออยู่หั่นโอ้โหลืมหลายอย่างเลยตอนนี้สิไปแวะเอาแล้วก็สิเดินทางต่อไปเลยอันนี้เป็นทางเข้าไปขัวมิตรภาพเนาะทุกคนอันนี้ก็สิออกไปสู่จังหวัดอันนาอันอันอันอย่างวะ <laughs> มุกดาหารว่ะน่าจะเป็นมุกดาหารแหละทุกคนแม่นแล้วแม่นแล้วเนาะขัวมิตรภาพลาวไทยเนาะซึ่งทางไปทางหน้านี่ก็สิไปสู่เมืองปากกระดิ่งแล้วเด้อทุกคนเด้อเป็นเมืองที่ว่าบ่าวนิพนธ์คำบ่าวนิพนธ์คำกล้าเพิ่นอยู่เนาะบ้านน่ะนะพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นฟ้าก็เริ่มมืดๆแล้วทุกคนบ่ฮู้ว่าฝนมันสิลงมาตอนใดแล้วนี่เข้าห่างก็สุดความกี้หนึ่งทุกคนฝนตกมาละ <laughs> ลุยต้องแก้มะละกาเนาะฟ้าทุกคนต่อยรถล้ม เจ็บหนักเลยสุดนี้ บ่เคยเป็นอันนี้จักเทื่อ มีอ้ายเพิ่นบอกให้เฮานำก้นมันไปข้างหน้า เมื่อกี้นี่ตัวว่าสิเอา หมวกออกละสิเอาเสื้อกันฝนมาใส่เพราะฝนมันตก แก้หมวกออกไปพอดีข้างหน้าเป็นขุมเบรก เจือกมาหนึ่งรถล้มเจ็บหนักเลยสุดนี้ ส่งจนขาดเบิด อ่า สุดนี้นี่โบแบบว่าสุดนี้ล้มหนักอีหลีล้มเจ็บหนักอีหลี มึนมาโตเดี๋ยวนี้ ย้อนฝนตกอย่างเดียวเลยแล้วตัวปวดหมวกกันน็อก พอดีปวดหมวกกันน็อกอีกก่อนแม่ล่ะ
มาเจ็บแมงบ่ฮะ
เจ็บอยู่ สุดนี้
โอ้ยเหลือแห้งได้นี่อาจอดรถก่อน
โอ้นั่งอยู่ฮะ
อันลงก่อน
ประเทศอะไรตัวไปล้มบัดนี้ฮะ
ล้างบ่ เออ
ค่อยนะว่าสิจอดรถละปลดหมวกกันน็อก
เออมันขุม
ปลดหมวกกันน็อกแล้วพอดีทางว่าไหนมันเป็นน่ะนะมีขุมแน่แล้วก็เป็นขี้หินแน่
เอออันลงก่อนไอ้โอ้ยอันลงนั่งก่อน
อืมว่ะ ทอดตัวเอ้า
อืมลงนั่งก่อนไหม
แม่ไปหาน้ำมันเสียให้เราก่อนตัว
เออเบิ้งเบิ้ง
เจ็บหนักอีหลีสัตว์นี่
นี่นี่นั่งก่อน
ที่ไปไสเนี่ย
นี่ไปเวียง
ที่เมื่อเวียง
แม่แหละ
ปลา
ข่อยขี่มาหลายมื้อแล้วข่อยมาเที่ยว
อืมแก้เสือก่อนบอก
โดย
ป้าสิไปเวียงว่ะ สิเมื่อใดอยู่บ่บัดนี้
ได้อยู่
พักผ่อนก่อนแล แดง รถล้มหมา ล้มอยู่นี่จักเล่าเห็นอะไรบุ
ฝนมันตกเราข่อยจอดปลดหมวกกันน็อก
เฮ้ยผมมีกระดาษที่ทูเราไปล้างน้ำออกก่อนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยแก้โซ่นี่ก่อน
อุ้ยโทรศัพท์
ไม่เป็นหยังหรอก
เออ ถึงกัน
จะว่าชุบ
มีบอกกระดาษที่ตู้
หัวหน้า รถจิ๊บนะฮะ
พอดีไอ้เอื้อยเพิ่นพามาเนาะ
ได้ที่สาย
เข้าในไม่ได้เข้าในเออเข้าในไว้
เข้าในเลยบ่
โดย
อย่างไรบ่
ได้อยู่
ที่รถจักรบอก แม่
แม่
แม่นละ
โอ้ยเพิ่นมาแต่เที่ยวแล้วเห็นเพิ่นก็เลยพาเพิ่นมาส่งอยู่โรงบาล
แม่นบ่อ้าย
นี่เข้าเลยไอ้
เดี๋ยวก่อนโน่นนะ
นี่ใส่ นั่งเลยบ่ โอ้ย
งามๆได้เลย
นี่เนาะตอนนี้เราก็ได้มา จังไดวะมา มาล้างบาทเนาะมาล้างบาทอยู่ที่สุขศาลาของบ้านใกล้ๆนี่ละให้ไอ้เอื้อยเพิ่นมาส่งโชคดีที่มาเจอไอ้เอื้อยเพิ่นเนาะขอเบิ่งหน้าแน่
นำโดนละ
อืม
โดยสบายด
นี่
อืมสีบายดี
นี่เนาะคันว่าบ่มาเจอเพิ่นเพิ่นก็เฮาก็ อาจจะได้ไปซอกข้างหน้าเพิ่นมาให้แนะนำเพิ่นก็เลยไปพามาส่งต้องขอขอบใจไอ้เอื้อยเพิ่นหลายๆเนาะที่ว่า
จ้า
พามา
แล้วตู้ซื้อซื้อข้าวให้น้องอยู่นี่บ่
เนาะเดี๋ยววันนี้เฮาก็สิไปเบิ่งก่อนคันว่าไปต่อได้ก็สิไปคันว่าไปต่อบ่ได้ก็สิซอก บ้านพักแถวนี้นอนเนาะมื้อนี้แล้วมื้ออื่นก็เบิ่งสถานการณ์แล้วจึงสิออกเดินทางไปต่อเนาะ
เออสารวัตรกูแหละ
วันนี้สิขอตัวลาไปเรื่อยๆอ้ายเพิ่นก่อนเนาะเพิ่นมาช่วยเหลือเฮาตอน
พิมพ์เข้ากองนะเป็นยูทูบเบอร์
ที่เฮา ขาดขาดเนาะ <laughs> ขอขอบใจหลายๆเด้อขอบใจหมดทุกคน
อ่าขอบใจขอบใจ
เดินทางปลอดภัย
เดินทางปลอดภัยละเอ้ย
เดี๋ยวสิออกเดินทางต่อก่อน
โอเค
ว่าแต่เดินทางต่อแล้วก็แจรถที่ใส่เรานี่ <laughs> เดี๋ยวน่าจะเจอกระเป๋าแหละ
ฮะไปทิมไปใส่ ตู้
ป้าขี่รถมาแต่ไกลหักก็หูเมื่อ รถมันแบบว่าโบปกติ ดิ้วมันแตกเบิด ดิ้วหลัง ล้อหลังแบบคอนแงกๆๆเลย สิล่มตลอดเนาะสมพอแหละ อุ้ยเจ็บเข่ากับปานนั้น ดิ้วแตกหมดเลย ต้องได้ไปเปลี่ยนดิ้วแล้วนี่ หากว่าสังเกตตอนว่าเติมน้ำมันเนาะ ขี่รถไปแล้วคือรถที่ล่มนี่ โดยพบปัญหาทุกคนก็คือ อ่า รถมันล่มเนาะแล้วก็ขี่มาก็รู้สึกมันแปลกๆแปลกๆแต่โดนแหละที่จริงมันอาจจะ เริ่มหักตั้งแต่มื้อวานนี่พุ่นละตั้งแต่ตอนตก ตั้งแต่ตอนตกขุมละบั้งอันนี้มัน บั้งอันนี้มันหล่นออกพุ่นละเพราะมันตกแฮงอีหลีตอนนั้นเนาะก็เลยแบบว่ามื้อนี้มื้อนี้มากะ มากะรถล้มอีกรู้สึกว่ามันทรงตัวบ่อยู่ปานใดแล้วนะเวลาสิจอดรถแล้วมันสิสั่นๆๆๆตอนรถล้มมันก็เป็นคือกันเนาะเฮาเบรกหน้าแน่แล้วมันก็สั่นแน่ รถล้มแต่ว่าปัญหาเดี๋ยวนี้มันก็คือแบบอยู่ในเขตนอกเมืองหั่นน่ะ บ่อนที่ว่าสิเฮ็ดดิ้วมันบ่มีเนาะ แต่ว่ารถนี่คือสิ คือสิบ่รอดปานใดละ เบิ่งก่อนว่าสิหาวิธีแก้จั่งใด เขาเจ้าว่าทางหน้านี่ยังมีอยู่บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าสิรับเฮ็ดบ่เนาะคันรับเฮ็ดก็โชคดีไป คันบ่รับเฮ็ดก็ต้องได้ซอกรถขึ้นหลังรถไปในเมืองอย่างเดียวไปเมืองเวียงคำพุ่นแหละทุกคนเพราะว่าใกล้สิฮอดแล้ว ว่าใกล้ก็บ่ใกล้บ่ได้ทุกคนเมืองเวียงคำก็ยังอยู่ไกลเติบอยู่เนาะถ้าไปเบิ่งตัวจริงก่อนเดี๋ยวนี้ ทุกคนตอนนี้ตัวก็คือได้ยู่ โดยที่ว่า เจ็บขาพร้อม เพราะว่ารถรู้สึกว่ามันบ่ไหวละ คันตัวขี่เข้าไปอีกหน่อยนึงรู้สึกว่ามันสิ มันสิหักแล้วเนาะดิ้วมันสิหักแล้วเหลือดิ้วประมาณ ห้าหกดิ้ว คันตัวบ่ยู่นี่ครับมันหักแล้วมันสิแบบบ่มีตัวจองเลย ซ้ำนี่ก็ยังมีตัวจองกับใครแน่เนาะก็เลยได้ยู่อย่างเดียว ตัวยู่มันก็ไกลเติบแล้วก็ยังแบบว่าบ่มีคนช่วยเหลือเลย เฮ้ย ก็บ่ฮู้กันเนาะ ยู่ต่อไป เอ้ยขากระเจ็บรถก็อาการหนักที่จริงมันขี่ไปมันดิ้วมันสิมืดแล้วนะมันเสียการทรงโตไปเบิดละก็เลยยู่ไปดีกว่าน้ำหนักมันจึงบ่เพิ่มคันขี่ไปนี่มันได้ยินเสียงต๊อบแต๊บต๊อบแต๊บต๊อบแต๊บเลยคือดิ้วมันสิหักละลำบากนิดนึงเนาะงามแล้วนี่ยังเหลือเส้นทางอีกไกลเติบอีกทุกคนสิบกว่ากิโลพูดแหละจึงสีฮอดในเมืองคันยู่ไปตอนนี้บ่ฮู้ว่าอีกด่วนไปไหนจึงสีฮอดมีแต่คนไกลไปอย่างเดียวบ่มีคนแบบแวเอาให้ขึ้นหลังรถนำเลยคือว่าแล้วเนาะทุกคนคนมีหลายประเภทขนาดตอนโต้ยรถล้มรถล้มใหม่ๆรถเต่งขาตัวเองอยู่ลุกบ่ขึ้นมีรถคันหนึ่งมามาสลอสลอแล้วก็ขี่รถไปต่อแต่ว่าไอ้เอื้อยเพิ่นแบบว่าตัวแบบลุกโดนเติมนิดนึงแล้วตัวลุกละขึ้นแล้วปลุกรถล่ะไอ้เอื้อยเพิ่นก็มาจอดถามว่ารถล้มบ่ล่ะไอ้เอื้อยเพิ่นก็ให้นำก้นไอ้เอื้อยเพิ่นไปแล้วก็คือว่าอะไรเพิ่นก็พาไปห้องหมอนะคนดีหายากเนาะทุกคนเนาะคนมีน้ำใจหายากทุกคนเอ้ยนี่เนาะทุกคนตอนนี้เรามาอยู่นำสถานที่แห่งหนึ่งเนาะอันนี้มันบ้านโพนไซเนาะทุกคนมันก็ยังอยู่ไกลเติบอยู่ตัวจูงมาฮอดแถวนี้ละทางขึ้นค่อยแล้วรู้สึกว่ามันบ่ไหวก็เลยว่าเลี้ยวรถกลับมาแล้วก็มาถามรถอ้ายเพิ่นเพราะว่ารถอ้ายเพิ่นจอดอยู่เฮือนนั่นนะก็เลยบอกว่าให้ขอให้อ้ายเพิ่นไปส่งแล้วก็สิให้ค่าน้ำมันเพิ่นเอาเนาะเพิ่นก็เลยแบบไปส่งให้เนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ไหวอีหลีทั้งเจ็บขาทั้งรถเป็นแบบนี้เนาะเพิ่นก็ต้องขอขอบใจอ้ายเพิ่นหลายๆเลยที่ไปส่งเฮาเนาะเป็นประมาณนี้หาคนมีน้ำใจไปส่งนี่ลำบากเนาะเพราะว่าเฮาจูงมาคันปกติคันอยากช่วยอีหลีก็ต้องจอดช่วยละคือเอื้อยๆอ้ายเพิ่นตอนไปส่งตอนไปเฮ็ดแผลเนาะมีแต่คนกายไปรถเป่าๆจังเลยตอนนี้นี่ก็เจ็บขาเติบบ่ไหวอีหลีก็เลยแบบแนวนี้เอาซะต้องขอขอบใจอ้ายเพิ่นหลายๆที่ไปส่งเฮาเนาะดิวมันกับบ่ได้ละ นี่เนาะอ้ายเพิ่นมาส่งให้อ้ายเพิ่นมาส่งมานี่ก็ประมาณ สามสิบสี่สิบโลพุ่นแหละเนาะ <laughs> ขอขอบใจอ้ายหลายๆเนาะที่ว่ามาส่งมื้อนี้ป้าคันบ่ได้อ้ายเพิ่นมาส่งก็คือสิเจ็บหนักอยู่ป่าแหละมื้อนี้
นั่นนั่นแหละครับ
<laughs> โดยโดยอ้ายขอบใจหลายเด้อโชคดีอ้าย ที่จริงนี่ก็เพิ่นว่าสิเอานำตัว สองแสน เนาะแต่ว่า มาส่งหลายบ่อนหลายที่แล้วก็ซัวสิมาฮอดห้านี่บ่แม่นธรรมดาเด้ ซัวสิมาหาดิวอีกอ้ายเจ้าของเพิ่นก็ไปซอกเอาอยู่บ่อนอื่นอีกซัวสิได้มาป๊าดที่ทุกคนลำบากเลยทุกคน ก็ตัวก็ให้เพิ่นไป สามแสน กีบเนาะเป็นน้ำใจเพราะว่าคันว่าบ่ได้เพิ่นก็ตัวก็คือสิแบบลำบากอยู่กลางทางละมื้อนี้นี่ลำบากอีหลีเนาะ เดี๋ยวตอนนี้นี่ก็มาเปลี่ยนดิวอยู่ให้เพิ่นกำลังสานดิวให้ใหม่อยู่ อาจจะซอกนอนอยู่แถวนี้แหละมื้อนี้อยู่แถวนี้ตัวอยู่ทงนามีทุกคน บาดก็อ้ายบอกว่าให้ไปหยิบ ถ้าเบิ่งก่อนว่าเป็นจังไดเพราะว่า ในหมอเพิ่นสิหยิบให้แต่ว่าตัวบ่หยิบตัวย้านเข็ม <laughs> ส่งให้อ้ายเบิ่งอ้ายบอกบอกว่าให้ไปหยิบไปหยิบว่าซั่นเด้ ก็ถ้าเบิ่งตัวจริงเนาะ ส่วนสิแล้วทุกคนจนว่ามืด ตอนนี้นี่ก็คือตอนไปห้องหมอหั่น อ่ากับหมอว่าสิหยิบแต่ว่าตัวบ่ให้หยิบอะนะ แล้วส่งไปให้อ้ายส่งให้แม่เบิ่งแล้วถึกให้ มันเป็นบาดที่หัวเข่านี่นะ ถึกให้ว่าต้องไปหยิบเด้อแล้วนี่สุดท้ายก็ จอยคือเก่าเจ็บสองรอบเนาะทุกคนเดี๋ยวตัวสิไปหยิบอยู่ห้องหมอใกล้ๆนี่ เพราะว่าห่างจากห้องหมอบนเก่าเฮาก็เจ็ดสิบกว่าเจ็ด เจ็ดสิบกว่าแปด เจ็ดสิบ สิบประมาณแปดสิบปลายกิโลแหละทุกคน ก็สิไปซอกห้องหมอชุมชนแถวนี้เนาะ ก็ละจึงสิมาพักแถวนี้แหละมื้อนี้บ่ได้ไปไสต่อดอก สิกลับมาพักอยู่นี่คือเก่า เนาะ เพราะว่าตอนสิล่มเดี๋ยวตัวสิเล่าเหตุการณ์นิดนึงเพราะว่าตอนนั้นน่ะ เป็นช่วงที่ว่าฝนกำลังสิตกเนาะทุกคนฝนกำลังสิตกแล้วก็ ตัวสิใส่เสื้อกันฝน <laughs> ตัวเราเอามือเบื้องซ้ายเนาะปลดหมวกกันน็อก ปลดหมวกกันน็อกกำลังสิเอาลงข้างหน้าขุมบักใหญ่ ตัวแบบกำแต่เบรกหน้าอะไรแบบเจือกมันนึงมันเป็นขุมใหญ่แล้วก็มีแบบขี้หินหลายขนาดทุกคน มีขี้หินหลายเนาะ ก็เลยแบบเจือกก็เลยแบบเนี่ยตามสภาพประมาณนี้แหละทุกคนกันซอก ส่ง ก็คือเก่ามื้อนี้ก็เดี๋ยวสิไปหยิบประมาณน่าจะได้หยิบประมาณสองเข็มเนาะทุกคนหยิบสองเข็มแล้วก็สิเข้ามานี่เพราะว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกสั่นๆหิวข้าวกินข้าวคาบเดียวแล้วก็ลืมลืมหิวข้าวเลยตั้งแต่เกิดเหตุการณ์นั้นมาเนาะ แล้วก็สิมาพักอยู่โรงนามีแล้วมื้ออื่นก็สิเดินทางไปที่เวียงต่อทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้แหละมีแต่ว่าฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเฮ็ดคลิปต่อไปด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้สิขอตัวลาไปก่อนเด้อสบายดีบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเนาะ